ในโลกยุคดิจิทัล เทคโนโลยีที่ความก้าวหน้าและความเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด คนรุ่นใหม่ต้องพัฒนาความรู้ทักษะที่จำเป็นต่ออาชีพแห่งอนาคต SBAC Learning Space หรือ SLS แหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในปัจจุบัน สะดวก อยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็เรียนได้ สร้างประสบการณ์การเรียนได้ด้วยตัวเอง ทบทวนเนื้อหาซ้ำได้ เหนื่อยก็พัก พร้อมก็ลุยต่อได้เลย ก้าวหน้าในทุกอาชีพ ด้วยคอร์สคุณภาพหลากหลายแขนง เช่น Graphic Design Digital Marketing ผสมผสานการเรียนออนไลน์กับการลงมือทำจริง On-site สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะไปอีกขั้น SLS ตอบโจทย์ทั้งนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการสร้างอาชีพระหว่างเรียน หรือเตรียมความพร้อมก่อนการทำงาน รวมทั้งคนทำงานที่ต้องการ Up Skills สำหรับทักษะการทำงานในปัจจุบันและอนาคต SLS SBAC Learning Space Building Future Skills.